ต่อมาเรามาดูในข้อที่สามกันนะครับ ข้อที่สามนั้นเขากำหนดให้เส้นตรง เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็คือเส้นตรงเส้นนี้นะครับ ตัดกับเส้นตรง เอ บี กับ ซี ดี นั่นก็คือบริเวณเส้นตรงสองเส้นนี้นั่นเองนะครับ ที่จุด E แล้วก็จุด F ก็คือบริเวณนี้กับบริเวณนี้ตามลำดับนั่นเอง นะ โดยที่วิธีการพิจารณาของเขานะครับ เขาบอกว่าให้มุม เอ อี เอ็กซ์ เอ อี เอ็กซ์ ก็คือบริเวณมุมด้านบนบริเวณนี้นะครับ จับเท่ากับ ดี เอฟ วาย ก็คือมุมบริเวณนี้นั่นเอง เพราะว่าจงหาเหตุผลซิว่าเพราะเหตุใดนะครับ สองเส้นตรงเส้นนี้ สองเส้นนี้นะครับ ก็คือ เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี จึงขนานกัน อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาค่อยๆอธิบายกันในลักษณะดังต่อไปนี้ครับ อ่า ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ แน่นอนว่ามุมสองมุมนี้นั้นคือมุมที่โจทย์กำหนดให้ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ คุณครูก็เลยเอามาเขียนไว้อีกหนึ่งครั้งก่อน จากนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเราพิจารณาแค่เส้นตรงเส้นนี้กับเส้นตรงเส้นนี้ที่ตัดกัน นะครับ จะทำให้เราได้ว่ามุมเนี้ยนะครับ ก็จะมีขนาดของมุมตรงข้ามที่มีขนาดเท่ากันบริเวณนี้ขึ้นมา และในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถสรุปออกมาได้เป็นลักษณะนี้ครับ นั่นก็คือมุม เอ อี เอ็กซ์ ครับ เอ อี เอ็กซ์ ก็คือมุมบริเวณนี้นะครับ ย่อมมีค่าเท่ากับมุม บี อี วาย ก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเอง นั้นถ้าคุณครูจะเขียนตัว เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเขียนออกมาตรงนี้นั่นเอง โอเคนะ อีกตัวหนึ่งครับ ถ้าเราลองพิจารณาที่เส้นด้านล่างบ้างนะครับ ที่ตัดกับเส้นตรง เอ็กซ์ วาย ตรงนี้ เมื่อเรารู้ว่ามีมุมตัวนี้เกิดขึ้น เราจะทำให้เราได้ว่าตัวนี้ครับ เป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกันและมีขนาดเท่ากันกับมุมนี้ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะเขียนสัญลักษณ์ตัวนี้ไว้ก่อนว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่มีขนาดเท่ากัน อ่า แบบนี้นะครับ จากนั้นสิ่งที่เราจะสามารถสรุปออกมาก็คือว่าเราก็จะสรุปว่ามุม F อ่า โทษทีฮะ ซี เอฟ อี นะครับ ซี เอฟ อี ก็คือบริเวณนี้ ย่อมมีขนาดเท่ากับมุม ดี เอฟ วาย ดี เอฟ วาย ก็คือบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นสองมุมนี้ย่อมมีขนาดเท่ากันนั่นเอง จากนั้นนะครับจะเห็นว่ามุมที่ เรามีก็คือมุมที่เราสามารถดูตรงนี้ กลายเป็นมุมที่มีลักษณะของการ แย้งกันนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนื่องจากตัวนี้เป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกันทำให้เรารู้ว่ามุมตรงนี้กับมุมตรงนี้มีขนาดเท่ากัน เมื่อมีขนาดเท่ากันเราเลยสามารถพิจารณาได้ว่าอ๋อนั่นแปลว่ามุมที่เกิดขึ้นเราเรียกว่ามุมแย้งนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราจะพิจารณาว่า เส้นตรงสองเส้นนี้ทำไมจึงขนานกัน จึงใช้เหตุผลว่าเพราะถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับตัดกับเส้นตรงคู่หนึ่งแล้วทำให้มุมแย้งนั้นมีขนาดเท่ากัน เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นั้นขนานกันนั่นเอง นี่ก็เป็นวิธีการตรวจสอบหรือวิธีการให้เหตุผลเกี่ยวกับข้อที่สามข้อนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สี่กันนะครับ ข้อที่สี่นั้นโจทย์มีการกำหนดให้บอกว่าจากรูปนะครับมีการกำหนดให้เส้นตรง เอ บี นะครับขนานสัญลักษณ์ตัวนี้คือขนานเนาะขนานกับเส้นตรง ซี ดี นั่นก็หมายถึงว่าสองเส้นนี้ขนานกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีส่วนของเส้นตรง ดี อี นะครับแล้วก็ส่วนของเส้นตรง บี ซี นะครับพบกันที่จุด E อ่าสองตัวนี้พบกันนะครับที่จุด E ก็คือบริเวณนี้ เขาบอกว่าจงพิสูจน์ว่ามุม B อะไรครับ บี อี ดี บริเวณไหนเอ่ย บี อี ดี อ่าก็คือบริเวณตรงนี้ นะครับจะมีค่าเท่ากับมุม เอ บี อี นะครับก็คือบริเวณนี้ อ่าบวกกับมุม อี ดี ซี ก็คือบริเวณมุมนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการพิจารณาอย่างไร เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันดับแรกนั้นสิ่งที่คุณครูอยากจะพาพวกเราพิจารณาก็คือข้อนี้นั้นเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดซับซ้อนนะครับแต่เชื่อว่าเมื่อเรารู้เทคนิควิธีการทำที่ถูกต้องหรือวิธีการทำที่เราสามารถเข้าใจได้ง่ายมันก็จะสามารถทำให้เรานั้น สามารถหาวิธีการหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ สำหรับข้อนี้นั้นวิธีการพิจารณานะครับคุณครูจะ ลากเส้นนะครับที่เป็นเส้นสีส้มตัวนี้นั้นเพิ่มขึ้นมาและเราจะลากเส้นนี้นั้นให้ขนานกับทั้งสองเส้นแบบนี้ไว้นะครับ เมื่อเราลากเส้นตรงที่เป็นสีส้มขึ้นมาแล้วนะครับจะทำให้เราได้ว่ามุมที่อยู่ด้านบนตรงนี้กับมุมที่เป็นตัวเลขสองตรงนี้นะครับเลขหนึ่งกับเลขที่สองหรือมุมหนึ่งกับมุมสองที่มีขนาดเท่ากันเพราะมันเป็นมุมแย้งนั่นเองมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน โอเคไหมครับ จากนั้นเราก็จะเห็นว่าบริเวณตำแหน่งของตัวล่างก็คือมุมที่สามนะครับกับมุมที่เป็นเลขสี่ตรงนี้นั้นก็จะทำให้เราได้ว่าตรงนี้กับตรงนี้ก็เป็นมุมที่มีลักษณะแย้งกัน จึงทำให้เราได้ว่าอะไรครับถ้าเราลองหยิบเอาตัวเลขของมุมที่สองนะครับมาทำการรวมกับมุมที่สาม ย่อมมีค่าเท่ากับเอามุมที่หนึ่งนั้นไปบวกกับมุมที่สี่นั่นเองเพราะใช้สมบัติของการเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งของมุมอะไรครับ B E D ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับมันก็คือมุมนี้ ซึ่งมุมนี้ของเราถ้าดูจากรูปตรงนี้นะครับมันก็คือมุมสอง ไปบวกกับมุมที่ สามนั่นเองโอเคไหมครับจากนั้นมุม A B โทษทีครับ A B E A อยู่ตรงนี้ B อยู่ตรงนี้ แล้วก็ E อยู่ตรงนี้นะครับมันก็คือเลขหนึ่งครับหรือมุมที่หนึ่งตรงนี้ บวกกับอะไรครับ E D C E D C ก็คือมุมสี่ เห็นไหมครับ สิ่งที่เรา วาดออกมาบริเวณนี้หรือตัวเลือกสุดท้ายที่เราใช้ในการพิจารณา ไปตรงกับสิ่งที่โจทย์ถามพอดีเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งหรือเป็นวิธีการที่เราสามารถพิสูจน์ให้เราเห็นว่าตำแหน่งที่เขาต้องการมีขนาดเท่ากับผลบวกของอีกสองมุมนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้านั้นเขากำหนดให้เส้นตรง เอ บี นะครับขนานกับเส้นตรง ซี ดี ดังรูปตรงนี้นะครับแล้วก็มีเส้นตรง ซี ดี นั้นไปขนานกับเส้นตรง อี เอฟ อีกทีหนึ่งก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะครับเขาบอกว่ามีเส้นตรง แอล พี นะครับตัดกับทั้งสามเส้นเลยนะครับที่จุด M N แล้วก็ O ก็คือบริเวณนี้บริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้ตามลำดับให้เราพิสูจน์อะไรเอ่ย อี โอ เอ็น นะครับก็คือบริเวณนี้ อี โอ เอ็น ก็คือบริเวณมุมที่หนึ่ง จับไปเท่ากับมุม บี เอ็ม แล้วก็ N นั่นเองนะครับก็จะออกมาเป็นมุมนี้ก็จะได้ทั้งหมดสองมุมนี้ให้เราพิสูจน์ว่ามันเท่ากัน ฉะนั้นวิธีการพิสูจน์จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้อนี้นั้นสิ่งที่เราทุกคนจะสามารถพิจารณาได้ก็คือว่า เนื่องจากเรายอมรับแล้วว่าเส้นตรงทั้งสามเส้นนี้นะครับเป็นเส้นตรงที่ขนานกัน แน่นอนว่าเมื่อมีเส้นตรงที่ขนานและมีเส้นตรงเส้นหนึ่งมาตัด ย่อมทำให้เกิดมุมแย้ง ในที่นี้นะครับ เราสามารถที่จะพิจารณานะครับว่าตรงนี้คือมุม ที่หนึ่งเนี่ยแย้งกับมุมที่บริเวณนี้ผมลองเขียนให้เป็นเลขสามก็แล้วกันนะครับ ถ้าเราเขียนมุมนี้คือมุมที่สามเราก็จะได้ว่ามุมที่ หนึ่งกับมุมที่สาม สองมุมนี้นะครับเป็นลักษณะของมุมที่มีขนาดเท่ากันหรือเรียกว่ามุมแย้งนั่นเอง ทีนี้นะครับเราก็จะมีสมบัติอีกข้อหนึ่งหรือนิยามอีกข้อหนึ่งของเรื่องของ เส้นขนานนั่นก็คือเราจะรู้ว่าเมื่อนะครับมีเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกันซึ่งในที่นี้หมายถึงบริเวณนี้นะครับขนานกันอยู่ และมีเส้นตัด เกิดขึ้นแบบนี้ นะครับเราจะเรียกมุมสองที่อยู่ด้านตรงนี้นะครับว่ามุมภายใน ของ ของ มุมแย้งนะครับที่เป็นมุมแย้งด้วยแล้วก็เรียกว่ามุมภายใน ทีนี้เลขสามที่คุณครูวาดขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็จะเรียกมุมนี้ว่ามุมภายนอกของเส้นขนานเส้นนี้ ที่มีเส้นตัดเป็นเส้นนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนิยามที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเราจะสามารถสรุปได้ว่ามุมที่สองเนี่ย นะครับมีขนาดหรือมีค่าเท่ากับมุมที่สามได้โดยอาศัยเหตุผลก็คือ ถ้าเส้นตรงสองเส้นนะครับขนานกันแล้วก็มีเส้นตัด มุมภายนอกแล้วก็มุมภายในที่อยู่ตรงข้ามนะครับบนข้างเดียวกันของเส้นตัดนั้นย่อมมีขนาดเท่ากันนั่นเอง เมื่อเรารู้ข้อนี้นะครับหรือทฤษฎีนี้ มันก็จะสามารถครอบคลุมนะครับแล้วก็เป็นวิธีการพิสูจน์ให้เราเห็นว่านะครับข้อนี้นั้นนะครับถ้าเรามีมุมสองเท่ากับมุมสามและมุมสามไปเท่ากับมุมหนึ่งเราย่อมสามารถเชื่อมโยงมุมสองให้เข้ากับมุมที่หนึ่งหรือเท่ากัน โดยอาศัยสมบัติของการเท่ากันได้นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ห้ากันนะครับ ซึ่งเป็นข้อที่ห้าที่เป็นข้อสองย่อย บริเวณนี้นั้นลักษณะของวิธีการพิจารณานั้นยังเหมือนเดิมตลอดนะครับ เพียงแค่ถามเปลี่ยนมุมนะครับ โดยที่เขาโจทย์ถามว่ามุม เอ เอ็ม เอ็น นะครับ เอ เอ็ม เอ็น ก็คือบริเวณของมุมหนึ่ง คุณครูเขียนไว้ให้บริเวณนี้เนาะ มุมหนึ่งเอาไปบวกกับมุม อี โอ เอ็น นะครับ ซึ่งก็คือมุมที่สอง นะครับ ให้เราพิสูจน์ว่ามุมที่หนึ่งกับมุมที่สองเนี่ยรวมกันแล้วมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเอง จะมีวิธีการทำอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลย ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้นั้น อันดับแรกนั้นเรามองที่มุมที่สองกับมุมที่สามครับ บริเวณนี้นะครับ โดยอาศัยเหตุผลเหมือนข้อที่หนึ่งย่อยเมื่อกี้นะครับ ว่าถ้ามีเส้นตรงสองเส้น นะครับ ที่ขนานกันและมีเส้นตัด มุมที่เป็นมุมภายในนะครับ กับมุมที่อยู่ภายนอกบนข้างเดียวกันของเส้นตัดนั้น จะมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่ามุมสองเท่ากับมุมสามแล้วนะครับ ตอนนี้นะ จากนั้นนะครับ ข้อนี้นั้นคุณครูเขียนว่ามุมสามนะครับ เท่ากับมุมสี่ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมุมสี่บริเวณนี้กับมุมที่สามนั้น เมื่อเรารู้ว่าตรงนี้นะครับ เส้นตรง เอ บี คือกับเส้นตรง ซี ดี เนี่ย เป็นเส้นขนานนะครับ และเรามีเส้นนี้เป็นเส้นตัด เราก็จะสามารถสรุปได้ว่ามุมสามกับมุมสี่จะมีขนาดเท่ากันโดยสมบัติของมุมแย้งนั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นนะครับมุมที่หนึ่งบวกมุมที่สี่ ตรงนี้นะครับ มีขนาด เป็นลักษณะของมุมตรง มุมที่หนึ่งกับมุมที่สี่ ถ้าเราลองพิจารณาตรงนี้นะครับ ก็ชัดเจนว่าแน่นอนว่ามุมที่หนึ่งถ้าเราเอาไปบวกกับมุมที่สี่ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดีพอดีนั่นเอง แต่โจทย์ของเราไม่ได้ต้องการหนึ่งบวกสี่ใช่ไหมครับ เราต้องการมุมที่หนึ่ง บวกกับมุมที่สอง เพื่อแสดงให้เห็นว่ามันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ จากที่เราพิจารณากันไว้นะครับว่าสอง มุมสามเท่ากับมุมสอง และมุมสามเท่ากับมุมสี่ เราจึงสามารถสรุปได้ว่ามุมสองนะครับมีขนาดเท่ากับมุมที่สี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นด้วยสมบัติของการเท่ากันเราสามารถที่จะเปลี่ยนมุมสี่ให้กลายไปเป็นมุมสอง จึงสามารถสรุปได้ว่ามุมที่หนึ่งนะครับบวกกับมุมที่สองเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาโดยใช้สมบัติของการเท่ากันมาช่วยดูแลนั่นเอง โอเคนะครับ ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับข้อสอบ หรือแบบฝึกหัดนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆที่อาจจะทำความเข้าใจในเนื้อหานี้ได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ ก็พอจะเป็นแนวทางให้เราได้มาเรียนรู้ร่วมกันเนาะ ยังไงใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในการเฉลยแบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่ง คอควายใน อี พี ต่อไป ยังไงฝากติดตามกันด้วยกันแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ